ถึงแล้วครับวันนี้ซุยพลอยพาเรามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับอย่าลืมว่าผมเป็นเด็กเชียงใหม่แต่ผมไม่ได้กลับมาที่นี่ประมาณเจ็ดปีแล้วไปครับวันนี้เป็นร้านที่เขาเรียกว่ายืนหนึ่งของเชียงใหม่ครับมันจะเป็นยังไงไปดูครับไปดูครับ
โอเคค่ะ
ลาบไก่ดิบก็มีครับเอาน้ำพริกโนมปูอ่อง
ปูออกมี
ไส้อั่วหน่อยไหมแกงฮังเลไหมต้มตำไหมพี่นุชหรือไม่เอา
ตำปูปูปลาร้ามี
แกงขนุน
จิ้นส้มหมกไข่
ก็มีค่ะ เอาแล้วค่ะพี่พลอย
แอป
โอเคมันมีทั้งหมูดิบด้วยเหรอครับ
มีค่ะไก่
ไก่ดิบก็มีควายดิบก็มี
ไม่ไม่ไม่กลัวเป็นพยาธิหรอกกลัวกลัวหูดับ
หูดับ หูดับ แดกไปแดกมาเห็นหรออะไรนะพูดอะไรนะ
เอามาแก้วยำมาแก้วมะละกอ
โอ้มันดูแบบเป็นอาหารเหนือเชิงลึกนะ
ใช่
เราไม่ได้กินลึกแบบนี้มานานแล้วอันนี้คือ
อันนี้คือแอปหมูอ๋อแอปหมู
แอปหมู
ใช่ใช่หนูเอา
อืม มันหอม
จ้า
ใส่อะไรครับกะทิเหรอครับ
ไม่ค่ะ คือสมองหมูใส่หมู
อ่า แอปอองอ
สมองหมู
หนูชอบกินสมองหมูนะ
อ
อุ้ยสมองหมูอร่อยมาก
อืม อันน้ำหวาน
แอปอองอ
อืม
หนูชอบว่ามันมันใช่ไหม
ใช่
แล้วอันนี้ก็มันหมู
มันคอมัน
แล้วนี่เส้นจี้
นี่ ไหนอะมันคือแบบ
อืม นี่อร่อย
มันคอมันจะแบบไม่มันเหมือนกับมันที่ใต้ผิวหนัง
อืม
นี่ทุกคน
เปรี้ยว
อืม
เนาะ แปลกมาก
ก็ยังคงกินต้มตำ
ยังเป็นส้มตำอยู่
ดูว่าส้มตำเขามันแตกต่างจากส้มตำอีสานไหม
มันไม่เหมือนกันมันคนละอย่างกัน
ยังไม่ถูกปากเท่าอีสานอันนี้ก่อน
จิ้นส้มหมกเอ้ยจิ้นส้มหมกไข่
จิ้น จิ้นส้มหมกมันต้องจิ้นไม่ใช่จิ้น
อ๋อจิ้นอืม
เสียงต่ำๆ
ครับบอ
หอม
นะครับ
ไส้อั่ว
นี่ค่ะ
หอม หอมมะเขือเทศหอมกระทะ
จากมันกลัวมันได้น้อยไง
อ๋อ
อืมน้ำพริกหนุ่มที่เชียงใหม่เขาจะแบบเหมือนกับมันจะมีความหอมเหมือนกับมันเลยอะไม่รู้มันมันอะไรอะ บางที่เขาจ้ำครับเราไม่จ้ำครับ อืมแหนม
สุดยอด
อืม
เปรี้ยวจี๊ด
กินลาบดิบ
ไก่ดิบหอมเจียวก็เยอะน่าจะเครื่องแกงเยอะระดับหนึ่ง อืม สับจนแบบละเอียดเนียนดับความคาวทั้งหมดด้วยเครื่องแกงโรยด้วยหอมแดงเจียวหอมมันอยู่ ถ้าเกิดว่าอีสานมีแจ่วบองก็เหนือก็มีตาแดงเนี่ยมา
ขโมยข้าว
กินกับแคบหมู อืม
เอาข้าวอีกไหม
หอมอร่อยสุดคือน้ำพริกหนุ่มมันเลยฮังเล จอร์ด
อันนี้แบบไม่สนกล้องแล้ว
อืม หอมมันมากร้านเล็กๆราคาไม่แพงนะทุกอย่างหกสิบห้าบาทเจ็ดสิบห้าบาทหกสิบห้าบาทพริกหมกสามสิบห้า สามสิบห้าแอปหมูสามสิบห้าเข้าถึงง่าย ส้มตำสี่สิบบาทพอชั่นเล็กๆกินได้หลากหลายแล้วก็ลึกจริงๆอ่ะใครที่มาก็ลองแนะนำดูฝากร้านนะครับคุณป้าครับ
ค่ะอยู่อยู่หลังประตูเชียงใหม่นะเจ้าร้านลาบไก่พันแหวนเจ้า
มากันเยอะๆนะครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลำขนาด